โอเคครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนรับตัวละครลีออนฟรีนะครับก็เป็นตัวละครใหม่นะฮะวันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับให้ทุกคนเข้าเกม Free Fire นะใครที่ดูคลิปนี้เข้าปุ๊บแล้วก็กด login รับได้เลยครับเนี่ยวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับผมก็เข้ามา login ปุ๊บเราจะได้ตัวละครใหม่ทันทีเลยครับนี่ชื่อว่าลีออนนะครับทุกคนเนี่ยเนี่ยผมใช้อยู่ผมใช้อยู่นี่ครับนะวัน Booyah Day นะครับนี่เราจะได้ตัวละครลีออนฟรีนะครับแล้ววันนี้ก็มีชุดใหม่เข้ามาขายนะครับเป็นชุด Legendary Alpha Flame Ball นะครับนี่กดเข้ามาเลยนะฮะโคตรเท่นะครับทุกคนคือเปลี่ยนได้ทั้งหมดสี่สีนะครับอ๋อคือเท่จัดนะฮะนี่สีแดงนะครับผมนี่เปลี่ยนได้สี่สีโคตรเท่มากและก็จะมีท่าทางใหม่เข้ามานะครับผมเติมเพชรครบก็รับไปเลยนะครับผมนี่ท่าชื่อว่าอะไรเนี่ย Dibble King นะฮะโอ้โหสวยมากนะครับเติมเพชรครบสองร้อยเก้าสิบเก้านะฮะเออทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอ Free Fire Booyah Day กันเลยดีกว่านะครับผมว้าววันนี้ก็จะเป็นเมืองนะฮะเมืองใน Free Fire นะครับ
Booyah Day Booyah Day ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเรากำลังจะได้เจอฮายาโตะแต่ว่าเขาจะใช้ทักษะ
วัน Booyah Day นูภาคไทยด้วยนะฮะ เอ้ยอันนี้ตัวละครลีออนนะครับผมนี่ตัวนี้ตัวลีออนนะฮะที่เขาแจกฟรีอย่าลืมไปกดรับกันนะครับ
โดไหมหรือเขาจะใช้ดาบค
หรือนั่นคือชุด
ู่
อืม
ในตำนาน
แล้วก็วันนี้จะมีชุดในตำนานด้วยผมว่าเดี๋ยวมันน่าจะได้ชุดในตำนานนะครับ
นั่นต้องเป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเลย
เฮ้ย อ๋อตกใจเอาลูกโป่ง
พี่ต้องเป็นฮีโร่แน่ๆลีออนพี่ทั้งเร็วแข็งแกร่งแถมอัจฉริยะราวกับหุ่นยนต์
<laughs> น่ารักจัง แต่พวกนี้เขาดาราดังนะ พี่ก็แค่คนธรรมดา <laughs>
เอ้ยก้าวอ่ะ
อะไรจะขนาดนั้น
โอก้า มีตัวละคร Free Fire หลายตัวนะครับโมโคก็มา
ฮายาโตะอยู่คนเดียว
แต่เหมือนเขาจะเปิดก่อนนะ
โอ้ยมันเป็นกิจกรรมต่อสู้กันเหรอฮะ ฮายาโตะครับผมเย้ฮายาโตะโคตรหล่อ โอ้ย
ทีมไฮโตะชนะ
โคตรเท่นะครับ หูเท่จัด นี่ก็จะเป็นชุด Legendary Legendary Alpha Flame Ball นะครับผมหูเท่นะชุดเนี้ยที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้นี้เปลี่ยนได้สีสีนะครับ โอ้ยอันนี้เป็นตัวร้ายนะฮะชุดสเกล ชุดสเกลสเกลคิงนะครับผมน่าจะใช่นะ โอ้โห เฮ็ดโอฮายาโตะโดนทีเดียวตายครับผม โอ้ชุดตัวร้ายก็เท่เหมือนกันนะครับ โหมันจะแย่งชุดอ๋อมันจะมาชิงชุด
ให้มือโปรเขาจัดการดีกว่าเอมิลี่ เอมิลี่
เอาแล้ว อันนี้ลีออนนะผมวิ่งไป อ๋อนี่เป็นชุดชุด Legendary นะฮะ นี่อันนี้ชุดตัวร้ายตัวร้ายก็เท่นะครับโอ้โหสวย สวยจัดอ่ะ โอ้โหเป็นหน้ากาก หน้ากากแล้วก็มีผมยาวนะฮะ
โอเคไหม เจ็บหรือเปล่า
โอเคโอ้มันได้มันเอาชุดมานะฮะ เย็ดใส่ว่ะชุดที่ผมจะซื้อในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมสอนซื้อนะฮะในคลิปนี้เย็ดเค ใส่ชุดในตำนานมาครับ โอเค
ไงหน้าใหม่ให้ช่วยไหม
ตั้งไอ้วอ
เอ้าคิดให้ไว
ปืน Booyah ด้วยฮะโคตรสุด ยู เอ็ม พี Booyah นะครับ
เห็นนั่นไหม
สุดยอดเลย
ระวัง
อืมตูมไปดิ
เอมิลี่เอมิลี่อยู่ไหนน่ะ เอมิลี่
ช่วยด้วย
เลียนช่วยด้วย อุ้ยเชี่ยหน้ากากโคตรเท่นะครับหน้ากากเท่มาก
พอพอฉันยอมแล้ว
เท่จัด
ปล่อยเธอไปนะ
ไม่นะลีออนอย่า
โอ้เหลี่ยมด้วย
เฮ้ย
เหลี่ยมจัด
นายงานเข้าแล้วล่ะไอ้หน้าผี
แล้วก็ใส่ชุดใหม่นะครับ เท่จ้า แล้วเป็นชุดตัวร้ายก็ตัวเอกนะครับสองชุดนะชุดสเกลคิงกับ กับ Legendary Alpha Alpha Flameball นะฮะไอชุดพระเอกชื่อว่า Legendary Alpha Flameball นะครับ ชุดตัวโกงชื่อว่า
ฮายาโตะฮายาโตะเห็นพี่หนูไหมคะเขาเจ๋งสุดๆไปเลย
สเกลคิง
ฉันว่าคนอื่นก็เห็นเหมือนกันนะ
ไงล่ะขั้นเทพว่าไงดี
ปูย่า
บูย่า ดาดู โอเคครับผมก็ login รับตัวละครลีออนด้วยนะครับผมวันนี้วันเดียวนะครับวันที่ยี่สิบนะอย่าลืมมารับกันนะครับวันนี้วันเดียวนะครับเข้ามาแค่ login แล้วก็กดรับได้เลยนะครับผม นี่คือกิจกรรมเข้ารัวๆนะครับสำหรับ Booyah Day ของ Free Fire นะฮะหอคอย Booyah Day สองพันยี่สิบเอ็ดแฟชั่นระดับตำนานหนึ่งชุดฟินหนึ่งสี่สีนี่ฟินเลยเหรอนี่คือถ้ามีสีชมพูนี่ Ranger เลยนะครับ กิจกรรมวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับผมหอคอย Booyah Day คลิกเลยละกันโอ้โหโคตรเท่ดูดิครับโอ้ my god กดข้ามไปเลยละกันอุ้ยมันมีนกหรือมังกรวะอยู่ข้างหลังด้วยอันนี้มันจะเปลี่ยนสีได้เรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็จะเป็นชุดหลักนะซึ่งเปลี่ยนสีได้เหมือนชุดคอบบ้าเลยบอกว่าห้ามพลาดนะเพราะว่ามันเป็นชุดตอนเอ้ยไอวอโคตรน่ารักอะเอ้ยถ้ามันยิงผ่านร่องอันนี้มันจะยิงเข้าปะวะคุณผู้ชมมาขอคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์เดี๋ยวผมจะทำการสุ่มเลยละกันนะฮะคือชุดนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนสีของแต่ละชิ้นได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมหัวเป็นสีแดงแว่นเป็นสีนี้นะครับผมหน้าเป็นสีเขียวเสื้อเป็นสีแดงกางเกงเอาเป็นสีเหลืองนะครับรองเท้าเป็นสีนี้อ๋ออันนี้เปลี่ยนทั้งชุดอ๋ออันนี้เปลี่ยนทั้งชุดนะครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวเราสุ่มเลยละกันหนึ่งร้อยเพชรนะครับผมมันต้องมีสูตรนะวันนี้เอาอะไรดีเอาหูกดกันละกันนะครับฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับเอาหูกดวันนี้เผื่อจะได้ของดีไงอืมอืมอืม อืมโอ้โหได้โทเค็นมาแล้วครับคุณผู้ชมลีลาจัดอ่ะจมูกละกันโอเคได้อะไรเนี่ยเอานิ้วนางอืมนิ้วนางมาฮะโอ้ยออกยากจุงอืมอื กดข้ามไปเออได้อยู่หน้าผากเออเอ้ยได้ท่าเต้นนะครับโคตรดีสุ่มไปเรื่อยๆโอเคครับสุ่มไปเรื่อยๆเฮ้ยออกยากจังอะเฮ้ย ดวงผมไม่มีนะครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้โห ได้แล้วครับผมคือได้สามชิ้นละคุณผู้ชมหมุนนะครับผมเอาไปขายนะครับเออมันสามารถกดย่อยของได้นะครับกดเลือกแล้วก็หมุนนะเออเออขาดอีกชิ้นเดียวเอาหน่อยวะ เอ้ยเอาหน่อยวะคุณผู้ชม เอ้ยไม่ได้นะครับผมนี่ครั้งนี้โอ้ยได้อันนี้บูย่านะครับ เขาเรียกว่าไม้กระเบือเออเรียบร้อยโอ้โหหมดโคตรเยอะแล้วก็รับชุดไปเลยนะครับผมแน่โคตรเท่นะครับกดเปิดแล้วก็กดสวมใส่เลยนะครับผมโอ้โหสวมใส่นะฮะแล้วก็ไอวอลครับผมนี่กดรับไป สวมใส่ไปครับผมอ๋อเอาเรื่องจัดแล้วก็สกิลโลโบนะฮะใส่ไปให้หมดเลยแน่แน่มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผม Booyah Top Up รับท่าทางใหม่นะแค่เติมเพชรนะครับผมกิจกรรมวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับกดคลิกเข้าไปเลยละกันนะฮะเติมเพชรครบสองร้อยเก้าสิบเก้าก็มากดรับกันนะครับผมสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็รับท่าทาง Booyah นะครับท่าทางก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะควงแบบลูกบาสไง แล้วก็เท้าเทจัดนะครับผมก็อย่าลืมมาเติมนะเดี๋ยวผมไปเติมนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราเอาชุดลองไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมว่าคนมันจะหวั่นเกรงเราหรือเปล่านะฮะฝากคุณผู้ชมกดไลค์ subscribe คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเนี่ยกดเติมเพชรตรงนี้ก็ได้นะครับผมเติมเพชรแล้วก็กดเข้าตรงนี้ก็ได้นะ เอาละครับผมทำไมไม่มีใครชมชุดพี่เลยว่าน่าจะมีแบบคนเปิดไมค์ชมชุดหน่อยว่าชุดพี่แม่งเท่จัดอะไรแบบนี้กี่เพชรครับพี่ใส่มากับกระเป๋าโคตรหล่อมีนกบินอยู่ข้างๆโคตรเฟี้ยวทำไมไม่มีใครชมพี่เลยหรือว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักพี่นะครับชื่อในเกมพี่ชื่อว่าเอ่อแตมปีศาจหลายเอ้ยแตมปีศาจแตมบ้ากี <laughs> ไปช่วยพูดชื่อเก่าเฉยเลยโอเคคนนี้พี่ขอคนนี้พี่ขอก็สามารถ add กันมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะรับ add นะฮะขอขอขอถ้าฆ่าตัวสุดท้ายมันจะได้ดูเรา มันจะได้ดูเรา มันจะได้แบบสำเนียกในชุดไงนอนยิงด้วยเป็นไงล่ะครับ เหลือกี่ตัวนะอุ้ยเหลือตัวเดียวเพื่อนปล่อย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 เพื่อนปล่อยโอ้ระยะระยะไม่ถึงระยะไม่ถึงนี่ครับแอคเลยแอคเลย <laughs> เต้นท่า Booyah ท่าใหม่ยังไม่ได้เติม <laughs> ท่าใหม่ยังไม่ได้เติมเต้นท่า Booyah โชว์ไปทีมันก็คงจะแบบโอ้โหไอ้นี่ชุดใหม่แม่งเท่จังหวะอะไรแบบเดียวครับอยากจะโดนอีกฝั่งแบบว่าเชิญไปอะครับผมแล้วบอกว่าทำไมชุดพี่สวยจังเลยอะครับอะไรแบบเนี้ยหรืออยากจะโดนทีมตัวเองเปิดไมค์บอกทำไมชุดเท่จังอยากโดนอะไรก็ได้ทำไมไม่มีใครเปิดไมค์เลยวะโอ้โหวันนี้อุตส่าห์แบบเตรียมไม่หัวร้อนมาละ <laughs> โอเคครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้พี่ด้วยนะครับเฮ้ยมีตรงนู้นตัวหนึ่งนะเพื่อนระวังนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูตรงนี้ให้ คอแหบคอแห้งเหลือเกินไม่ได้กินน้ำก่อนอัดคลิปนะครับ เฮ้ยผมได้ยินเสียงคนนี่นะครับ ไอ้ฟาร์มาสเหรอฟาร์มาสเหรอซ้ำเลยละกันซ้ำเลยละกันโอ้เล่นฟาร์มาสโอ้ยเพื่อนโดนข้างหลังนะครับโอ้เพื่อนโดนข้างหลังเจ็บจัดเจ็บจัดเดี๋ยวเราไปช่วยนะเพื่อนโอ้โห
First blood.
ล้มยับครับเพื่อนผมล้มยับผมบอกเลยโอ้โห ยับครับมันเหลือแค่ผมเพียงตัวคนเดียว โอ้เหลือผมตัวคนเดียวแล้วผมจะรอดปะนี่เฮ้ยมันหายไปไหนวะ คนไม่มีเฮ้ยมีตัววิ่งมามีตัววิ่งมาผมได้ยินเสียง ก็ผมได้ยินเสียงกล้าผมได้ยินเสียง โคโน่พี่ก็มีครับพี่ก็มีครับนี่ตายกลางอากาศขอซ้ำหัวก่อนเลยไอวอลไปเพื่อมันขึ้นมาเฮ้ยมาไงเนี่ยมาไงเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยอ้า อ้า มันก็คงจะซ้ำเช็คลมหายใจนะครับผมว่าชุดสวยนะครับเพื่อนบอกว่าชุดสวยเกินมันไม่ใช่เพื่อนผมนะครับมันบอกมันอาจจะแบบเห็นว่าชุดสวยเกินก็เลยซ้ำศพอะครับได้ดี หรือว่าผมไปเต้นใส่มันก่อนวะ <laughs> ช่างมันนะครับผมมันยังไม่มีท่าใหม่เอาท่าเต้นบูย่าไปก่อนนะครับโอ้โคตรเข้ากันนะครับดูดิแต่ว่าไอเซตบูย่าเนี้ยที่ผมชอบเลยนะคือผมชอบสีเหลืองนะครับผมดูครับเพราะว่ามันเข้ากับสีกระเป๋านะฮะคือกระเป๋าอันเนี้ยเท่มากครับคุณผู้ชมโอ้แล้วมันเป็นกระเป๋าเล็กมันไม่ใช่ใหญ่มากนะปกติกระเป๋าอื่นๆเนี่ยมันจะใหญ่มากแล้วเวลาไปเล่นเนี่ยมันชอบเกะกะนะผมแต่กระเป๋านี้ผมโคตรชอบเลยนะฮะเกมมีคนอยู่ข้างหน้าผมแน่นอนโอ้โอ้โอ้ดูเลือดโอ้โห ปืนอะไรยิงวะจะตายวิ่งมาวิ่งมามันวิ่งมาวิ่งมาวิ่งสวนไปดิครับมาเด้ ไอไอตัวเสื้อดำนี่จำได้ตัวที่โดนผมรูดกลางอากาศซ้ำเลยละกัน
First blood.
โอ้มันน่าจะจำผมได้นะครับผมทำไมมันยิงคมจังวะ คือโอ้โห มันใช้ปืนอันนี้แน่เลยไอ้ปืนฟิชชิ่งที่ผมเอามาเนี่ยคือมันดึงหัวโคตรง่ายนะครับเมื่อกี้เนี่ยมันยิงแบบติดหัวผมแต่ดีนะผมไม่ตายเพราะว่าชุดมันโหดไงโกงความตายครับโทษที มีอีกตัวหนึ่งนะครับไม่รู้อยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมไปจัดการเองเดี๋ยวผมไปจัดการเองเลยมันอยู่บนมันอยู่บนขอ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 จะได้ทำศพจะได้ทำศพขอขอโอ้ตายแล้วช่างมัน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 ผมยืนข้างผู้หญิงคนนี้นะฮะมันก็จะเห็นผมซ้ำศพนั่นแหละ <laughs> โคตรเกรียนเราซื้อของอุ้ยเราห้าคิวเลยเหรอ โอ้โหโหดเกินนะครับมันเป็นเพราะชุดใหม่หรือเปล่าชุดใหม่นี่มันเท่จริงๆก็สองหนึ่งแล้วนะครับผมผมชอบชุดนี้ตรงที่ไหล่ขวาเอ้ยไหล่ซ้ายดิมันมีนกบินอยู่นะฮะคือมันสวยมากครับผมเป็นสีทองอะดูดิเป็นนกแบบนกกระดูกนกขี้ก้างนะครับ <laughs> เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าครับอย่าอย่านะไอตัวนี้นี่เองโอ้โหที่มันยิงผมคมๆนะฮะ
First blood.
แต่ว่าเองก็ตายไปปืนฟิชชิ่งเนี่ยโกงมากคือมันลั่นโคตรเร็วนะครับแล้วผมเอา skill โจต้ามาไงพอฆ่าคนเราก็จะได้เลือดนะครับเอาเก็บของเก็บของก็ทำไมวันนี้ผมดึงไม่หัวเลยวะแต่ผมเอา
ระวังหลังด้วย
skin Booyah มานะครับโอ้สองตัวเลยเหรอ สองตัวเลยเหรอนี่ไงล่ะล่วงไปดึงโอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาหน่อยเพื่อน โอ้ชื่อมันซ้อนกันนี่ว่ะเฮ้ยเพื่อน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  เอาได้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 เออเรียบร้อย มันดูผมมันดูผม <laughs> ขำแป๊บ มันดูผมมันดูผมเว้ยคือนกตรงไล่ซ้ายแล้วเนี่ยมันก็จะบินนะฮะคล้ายๆแบบงูเห่าชุดคอปบ้างไงแต่ว่าได้ผมเทียบชุดกันนะผมชอบชุดนี้มากกว่านะครับผมแค่ทรงผมมันไม่ค่อยโดนใจผมเท่าไหร่นะฮะแต่รวมๆก็ถือว่าหล่อโอเคผมจะดักตรงนี้โอ้มันยิงไม่โดนยิงไม่โดนก็มาดิครับโดนไปสองเม็ดเองเหรอ โอ้ยล่วงไปหนึ่งเพื่อนโคตรโหดนะครับนี่ไงล่ะขว้างระเบิดอยากขว้างระเบิดอยากเล่นระเบิดนี่ไงโยนระเบิดไป ขอป้าเวลาขอป้าเวลาโยนเอ้ยโดนหลัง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 เอาเอาเอาลายตุ๋ยรอหัวแตกโอ้โหโอ้โห โดนทั้งระเบิดโดนนั้นผมยิงเฮ้ยโคตรสุดอะครับ ดูดิโคตรสุดอะคือฆ่าสองทางอะในทีเดียวนะครับผมเฮ้ยใครทำได้มั่งอะครับคุณผู้ชมมีใครทำได้แบบผม เฮ้ย โอ้โห มีอีโมจิด้วยโอ้โหดูดิอุ้ยอุ้ยดูนกฮะอย่านกอาปากโคตรเฟี้ยวเฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่ามันมีอีโมจิตอนชนะด้วยครับผมคือสุดจัดโอเคตอนนี้ผมโอ้โหคิวโคตรเยอะอะครับของเป็นวันชุดนี้เลยถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมมาสุ่มกันนะครับได้ง่ายอยู่นะโอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์ subscribe ด้วยครับทุกคน